อ่ะ เผื่อคิดถึงเผื่อคิดถึง
ไม่เอา เขาหวังน้ำมา
เราซื้อ อะไรมาปรุงรสไหม
เออเอาไปผัดอีกรอบไหม
อืม จริง
ได้พอ
พี่ว่าพี่ปรุงได้นะ
อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ปรุงเหอะพี่ก็ปรุงหน้าเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้สวยอยู่
ใครโทรมา
อะไรมันสั่น
ตรงนี้ดูไม่มืดขนาดนั้น
ขออนุญาตนะคะ
เราจะกินถุงเดียวกันก่อนหรือว่า
เฮ้ย
ไว้
หลบ
หกหมดเลย
มันบะมีที่ตั้งโทรศัพท์แล้วอ่ะ
นี่ไง
ไม่อันนี้ว่าเบา
อ่ะ
อ่ะ เอาทิชชู่ไหม
ทำไม่ได้
กะจะไม่ซักแล้วใช้ไป3 วัน โอเค ก็ไหนๆก็มีคนมาดูตั้งเยอะตั้งแยะวันนี้ก็อยากจะประกาศ
เอาแล้ว
เปล่า
อันนี้เรียบร้อย
ประกาศ
90
แทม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 
แฮมแฮมแฮม
สิ่งที่เราอยากจะประกาศก็คือพอวันนี้เห็นเขาเรียกอะไรนะ
อะไร
เห็นผลด่วนที่ออกมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็รู้สึกมีแรงฮึกเหิมว่าอยากจะมาปลุกใจทุกคนนะคะ ว่าเรา อยากมีชื่ออยู่ใน 48 คนนั้นมากๆ
ดู
ใน GE อ๋อหมายถึงอะไร ใช่ค่ะหนูอยาก ติดอันดับใน GE ค่ะทุกคน
เราให้หนูเขียน
เราโหวตแล้วต้องเป็นแฟนเราเราขอ 100โหวต
เปรียบเทียบกันแบบ
ถ้า100โหวตได้คุยกันอีกที10,000โหวตรักเราคนเดียวไหม เอา10,000โหวตมาดิ
เอาเลยเริ่มเลย
เป็นแฟนกันเลยมา
เออ
อยากเห็นสุนทรภู่เป่าขลุ่ย เดี๋ยวจุดธูปบอกสุนทรภู่ให้นะ
โอ้แม่คุณคนสวยทำใจผมระทวยตั้งแต่ครั้งนั้นที่เราจ้องตา เหตุไฉนผมคิดทันใดว่าเป็นนางฟ้าติดปีกลงมาจากสวงสวรรค์ความฝันเรไร